เพิร์ล ศัจกรค่ะ พีคพิมพร เพิร์ธ วีริณฐ์ศรา บุ๊กดวงตา พิมพิมพันธ์ ทิพย์วัฒนะ ใหม่ณัฐฐา และนก ฉัตรชัย และขอเสียงให้กับผู้กำกับการแสดงพี่ปุ้ยพอูนค่ะ โอ้ยพี่ปุ้ย พี่ น้ำตามันนองหวานอะไรนะของพี่นิยามเลยนะ หวานอมขมไม่เกิน มันใช่
ผมจะไม่ให้คายค่ะ ต้องกลืนมันลงไป
โอ้โห แค่เห็นตัวอย่างอย่างเดียวไม่รู้จะสงสารใครจริงๆอะค่ะพี่ปุ้ยมันเป็นสมการที่แบบเชียร์ยากมากอะ
สงสารพี่เถอะ ขอให้สงสารพี่
ทำไมคะ เพราะว่าอะไร พี่ปุ้ยเคยบอกเราในงานวันสนั่นจอปีที่แล้วว่านี่คือแนวใหม่พี่ปุ้ยไม่เคยทำ
ค่ะ ไม่เคยทำค่ะ แต่ว่าถ้าพูดจริงๆมันก็คือถ้าพูดถึงความรักอ่ะ มันก็พี่พี่มันเป็นสากลแล้วพี่ไม่ได้ทรีตว่ามันเป็นความรักมันเกิดกับเพศอะไรนะคะ พี่ยังยืนยันว่า เรื่องรักเนี่ยมันเกิดกับใครก็ได้ เพศอะไรก็ได้เอ่อฐานะไหนก็ได้ แล้วเรื่องนี้คือคำตอบค่ะ
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับพี่ปุ้ยพระอูนหน่อยค่ะ โอ้โห มันเป็นงานพรีเมียม มันเป็นงานละมุน แล้วมันก็ดูดี แล้วมันก็สยิวกิ้วผีเสื้อก็บินวนในท้อง โดยเฉพาะสามคนนั้นน่ะ ยังไงเซ เพิร์ลพีคเพิร์ส สามคนนี้มีปัญหาในกองถ่ายนะคะ มีปัญหากับรุ่นใหญ่ค่ะ เวลาเรียกชื่อ
ใช่ครับรุ่นใหญ่จะจำเราไม่ค่อยได้ครับ
ค่ะ เวลาเรียกก็เรียกเป็นแพ็คเลยนะ เพิร์ลพีคเพิร์สมาด้วยกัน
ใช่ครับง่ายกว่า
หลังๆก็ยังจำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ยังจำไม่ได้
ปิดปิดกล้องแล้วก็ยังจำไม่ได้ <laughs> เป็นไงบ้างคะ
เราเล่นเราเล่น
ได้มีโอกาสได้ทำงานได้ถ่ายทำแล้วนี่เป็นแค่ภาพบางส่วนเท่านั้นเอง สนุกสนานขนาดไหนคะกับเรื่องนี้
ก็พอเห็นภาพแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองรวมถึงทุกๆคน แล้วก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก อยากจะเห็น อี พี แรกแล้ว
เพิร์ทคะ ยังจิ้นอยู่ไหมคะ คนนี้เขาจิ้นค่ะ เวลาที่เวลาที่พีค
นางแอบดูมอนิเตอร์ตลอดเวลาค่ะ ไม่ได้ดูการแสดงนะคะ ไปดูผู้ชายสองคนค่ะ
พีคเพิร์ลเพิร์ลพีคสองคนเพิร์ทก็จะมาด้วยตลอด
ใช่ค่ะ แล้วเพิร์ทแอบดูค่ะ
ยังไงเพิร์ททำไมต้องแอบดูคะ
ก็ยังอยากแอบดูอยู่ค่ะ คือมันก็มันก็ฟินดีเหมือนกันเมื่อกี้
มันฟิน
<laughs> ตัวอย่างก็แอบยิ้มอยู่เหมือนกัน
ดีดีเนาะ
ใช่ แต่ว่าเพราะว่าแบบตอนที่เล่นนะคะในฐานะนักแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตอนเราอ่านบทยังรู้สึกว่าแบบมันค่อยๆเข้มข้นขึ้นทุกตอนเลย ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกสนุกขึ้นเรื่อยๆเลยอยากอยากให้ติดตามเรื่องนี้จริงๆค่ะ
ค่ะ
รู้สึกว่ามันค่อยๆแบบมีหักมุมแล้วหักมุมอีก
โอ้ย ผ่านการกำกับโดยพี่ปุ้ยพระอูน่ะ ทุกฉากทุกตอนมันต้องแบบเต็มที่แล้วยิ่งมีรุ่นใหญ่เข้ามาอีก โอ้โห นี่วันนี้ไม่มาสองท่าน เวทีก็เลยไม่ไม่ค่อยจะเจียวจ้าวสักเท่าไหร่ คุณดอมเหตระกูลกับคุณวิลลี่แมคอินทอชค่ะ
ไงฝรั่งใช่ไหมคะ
เป็นไงบ้างคะพี่ปุ้ยขากับเรื่องนี้ที่ที่เป็นการทำงานระหว่างรุ่นใหญ่กับรุ่นใหม่
คือจริงๆเอ่อถ้าให้พูด ตามตรงนะคะ ดิวกับรุ่นเล็กง่ายกว่าค่ะ รุ่นใหญ่วุ่นวายมากค่ะ
แม่ตุ๊กหัวเราะดังมากเลยค่ะแม่ตุ๊ก
วุ่นวายมากจริงๆค่ะ คือคือ <coughs> เขาเองก็หลังๆเอ่องานมัน เอ่อหาโอกาสมาเจอกันอย่างนี้น้อยอะค่ะเขาก็เลยสนุกมากจนบางทีต้องบอกว่าหยุดก่อนได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยธรรมดาเราต้องห้ามเด็ก
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ห้ามผู้ใหญ่ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือมีเด็กชายนกด้วยเหรอคะ
พี่นกเขานิ่งๆพี่นกเขานิ่งๆค่ะ
อ๋อ แต่ได้ข่าวมาว่าคุณวิลลี่แมคอินทอชก็ลากเข้ากลุ่มอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะไม่แต่กี้ยังพูดไม่จบพี่นกกันนิ่งๆแต่เขาปฏิบัติการเจียวจ้าวค่ะ
อ่าเพราะถ้าถ้าอย่างนั้นนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะที่เป็นกำลังใจให้กับพวกเขาด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเนี่ยใกล้จะออกอากาศแล้ว
ค่ะ
เร็วๆนี้แล้วพี่ปุ้ยคะฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะ
ดูเถอะค่ะ <laughs> ไม่รู้จะพูดมันส่วนตัวเราชอบว่ารู้สึกว่ามันสนุกเนาะว่าไหม <laughs> ก็เลยอยากให้ตามชมค่ะ
เรียกมากพี่ใหม่นะคะบอกเรียกมาก ค่ะ ฝากไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ นี่คือทีมนักแสดงและผู้กำกับการแสดงจากสลักรักในแสงจันทร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เชิญค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้แจม รชตะ เบส รักษ์วนีย์ ก้องวิทยา กัปตัน ภูธเนศ อ๋อมสกาวใจ พิมพิมมาดา ลำเพลิน วงศกร แพนเค้กชนิดาภา จีน่าชลิสา นับทอง แก้มจิรนันท์โอ้โห บ้านใครอ่ะ บ้านใครอ่ะ
เอ่อ
บ้านเธอเหรอ
บ้านแจมครับ มีมีป้ายมาด้วย
ฮัลโหลสวัสดีเธอ
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ
เข้าใจเข้าใจแล้วก็แฟนคลับที่ดูอยู่ทางไลฟ์ก็คงจะรู้สึกไม่แตกต่างกันนะคะ เพราะว่านี่คือครั้งแรกที่แจมมาร่วมงานกับเบส
ใช่ครับ ครั้งแรกเลยครับ
ใช่ค่ะ เราเจอกันครั้งแรกเลยค่ะ
ใช่ แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็รู้จักกันอยู่แล้ว เจอกันตามงานเรื่อยๆ
ค่ะ
เคยแบบเออเดินสวนกันบ้างตามงานคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆรู้จักตั้งแต่แบบว่าก่อนที่พี่แจมจะเล่นละครเลยรู้จักมานานมากแล้วค่ะ
แล้ว ใช่ใช่ครับ
ทำไมต้องขิงอ่ะ มันนานไปอ่ะหยอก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 เพื่อ
ไม่ได้ขิงแบบว่าเออคือแบบว่าเรารู้จักกันในชีวิตจริง แต่ไม่เคยร่วมงานเลย นี่คือครั้งแรก
ใช่
นั่นมันยิ่งทำให้พอมาร่วมงานกันมันยิ่งสนุกนะ ถ้ารู้จักกันขนาดเนี้ย
ใช่ครับ จริงๆเขาเป็นคนสนุกอยู่แล้วไง แล้วพอแบบยิ่งมาร่วมงานกันในกองอ่ะผมรู้สึกว่าเออเบสเป็นคนที่แบบ ener- หนึ่งคือ energy เยอะ แล้วก็เขาเป็นคนที่แบบสาวแบบเป็นเป็นผู้หญิงสนุกสนุกอ่ะคือแบบทำอยู่กับใครก็มีความสุขอ่ะอันนี้อันนี้พูดจริงๆเลยแล้วก็คือทำงานด้วยก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราได้เห็นแน่นอนนะคะ บทบาทการแสดงนะคะ อันนี้แค่ตัวอย่างพวกเธอ อันนี้คือแค่ตัวอย่างฉันบอกเลย แล้วเมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้เราพูดไปถึงโปรเจกต์ Big C นะวันนั้นพี่แจมก็อยู่ใช่ไหม
ใช่ผมไปร่วมเป็นคณะกรรมการ
ในชุดนี้เลย ใช่
ใช่ครับน้องๆ
ใช่นี่ค่ะ
สาว Big C Super Girl
Big C Super Girl แพนเค้กจีน่านับทองแก้มค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ น้องๆได้มีโอกาสทำงานแล้วตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
อ่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็ทุกคนก็จะมีบทบาทการแสดงนะคะ ซึ่งเดี๋ยวผู้ชมเนี่ยได้เห็นแน่นอนในจอ สวัสดีคุณกัปตันและคุณพิมดาค่ะ คุณเรื่องนี้คุณก็ได้กลับมาร่วมงานกันเนาะ เจ้าเจ้าเบสเนี่ยต้องยกให้เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการตามหาคุณพ่อ
อ๋อ คือทุกเรื่องเลยค่ะ
ถูกเรื่อง
ไม่ตามหาพ่อก็ตามหาแม่ค่ะ
พ่อ พ่อหายตลอด
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องไปรอลุ้นว่าตามหาใคร
อ่า
เพราะตามหารักเราไม่ได้เฉลยว่าเราตามหาใคร
อ่า
อื ม
ใช่ค่ะ
คุณกัปตันคะ
ครับผม
เราเป็นเจ้าชายของอะไรที่ <laughs> พี่ป่วยทุกโรคเลยนะ
โอ้ย
พี่พี่เป็นอะไรคะเรื่องนี้
เรื่องเรื่องเรื่องนี้ผมเป็นอะไรก็ได้ครับเพราะว่าผมมีความสุขมากครับอยากมากองทุกวันเลย
แม่ เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
เอ้ย ก็โอ้โหอยากอยากมากองทุกวันครับเรื่องนี้
ค่ะพิมดาทำไมไม่มีอะไรจะพูดหรอ
มีความสุขเหมือนกันค่ะ
สายตาเธอแบบอยากจะบอกอะไรเยอะแยะมากมาย
คิดถึงมากไม่ได้ร่วมงานกับพี่ตันนานมากวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดี
ค่ะและที่สำคัญนะคะเรื่องนี้พอมีพี่อ๋อมสกาวใจนี่นาตาราชนะจ๊ะนางร้ายฟาดฟาดนี่ เรื่องนี้มันต้องเข้มข้นจัดจ้านแน่นอนเพราะฉะนั้นนะคะสามารถที่จะติดตามกันได้นะคะสำหรับเรื่องนี้ตามหารักที่เธอลืมแล้วก็รวมไปถึงเพลงเพราะๆจากลำเพลินวงศกรด้วย ลองสดต่อจ้าอยากให้ลำเพลินโชว์
โชว์เลยค่ะโชว์เลยค่ะ
ลำเพลินลำเพลินตาตาลำเพลินตาแข็งใส่เลยอะ
ถามลำเพลินหรือยัง
ครับผม สวัสดีครับ
ครับอย่า
ผมลำเพลินนะครับ
ครับอย่าบอกนะว่าจะโชว์
ร้องร้องเพลงเหรอครับ
ครับโชว์โชว์เลยเหรอครับ
จะร้องให้เหรอ
ไม่ไม่ร้องก็ได้ครับ หรือร้องก็ได้ครับ ได้หมดเลยครับ
ลำเพลินลำเพลินบอกสิว่าเดี๋ยวไปติดตามในละครครับ
ครับก็ติดตามในละครครับผม ขอบคุณครับ
<laughs> ฝากไว้ในอ้อมใจขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงจากละครตามหารักที่เธอลืมหน่อยได้ไหมคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราต้องไปคุยกันข้างหลังต่อนะคะไปค่ะขอบคุณค่ะเชิญค่ะ ทุกคน